ครับ แต่บ้านโคอีมันอยู่อย่างไกลนะชนบทจัดอะทางดินทางลูกรังอะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับผม
ครับพี่
วันนี้ดิมา
น้อย
ฮัลโหลครับฮัลโหล
แล้วไงครับ
ขอตังค์หน่อยดิ50,000
มึงมาทำเฮียอะไรกันวะเนี่ยฮะ
ขอตังค์หน่อย50,000พูดดีๆดิพูดดีๆ
มึงแซะพวกกูแล้วมึงมาทำเฮียอะไรกัน
พูดดีๆดิพูดดีๆดิ พูดดีๆพูดดีๆ
แซะพวกกูแล้วมึงมาทำไมไอ้บ๊อบบี้
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆขอตังค์หน่อย50,000ค่าใช้ชีวิต
มึงจะแซะแล้วมึงจะมา
มาขอตังค์หน่อยเร็วๆเร็วๆ
ถามเนี่ยถามก่อนตอบก่อนดิเอา
อะไร
แซะแล้วมาทำไม
ขอตังค์หน่อย50,000เร็วๆ
ไม่ชอบกันแล้วจะมาทำไม
เร็วๆเร็วๆ50,000 50,000
ก็ถามเนี่ยว่าไม่ชอบกันแล้วจะมาทำไม
เฮ้ยถ้าทำดีๆดิ
เดี๋ยวผู้ชายคุยกันเนี่ยไง
ผู้ชายคุยกันอะไรทำดีๆมา50,000
ก็ถามเนี่ย
เร็วๆ50,000
ไม่ชอบกันแล้วมาทำไม
ไม่ชอบอะไร
ก็เห็นแซะเห็นด่าอะไรกันเต็มเลยอะ
มา อะไรตอนไหน ตอนไหนครับมันไม่มีนะไม่เคยพูดอะไรอย่างนั้นนะ ไอ้เคียนี่มันไม่ใช่เรื่องในไอซีเนี่ย
ยูทูบมันลืม
ไม่ใช่ละอะไรในนี้มันมี YouTube ไหม อ๋อมี
นี่ไงมีทำไม
มันดูได้ไหมล่ะ
ก็ดูได้
ไหนอะ
ดูได้
ไหนอะไหนอะ ไหนอะ
เดียวทำไม
มันไม่มีอะ
แจ็คกี้สวัสดีครับ
มาขอ50,000ครับขอ50,000ค่าหายใจร่วม
ก็ถามเนี่ยไม่ชอบกันแล้วมาทำไม
เอ้ยเร็วๆครับเร็วๆเร็ว
แจ็คกี้หน้าตาเปลี่ยนไปครับเนี่ย
นี่ไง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 อยู่ดีๆบะซอบห้าวนักมึงเป็นไงอ่ะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชวนเขาคุย
เจอพี่ไดมอนด์เฮดเขาหน่อยเจอพี่ไดมอนด์เฮดเขาหน่อย ไอ้เหี้ย
ปล้นกัน
พี่โน่ดิครับพี่
โอ้โหลวดครับลวด อิตาโพลิส
เอ้าไอ้มาเอ้า
โพลิส
เฮ้ย ใครวะเนี่ยคุณว่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่จำผมไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้รีบไปเหอะปะเดี๋ยวกูไม่ได้เจอเขาอะ
เอ้ยเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับพี่สบายดีครับ
สบายดีนะ
ไอ้เหี้ยไอ้แม่งไหนบอกอินโลไงวะไอ้หนวด
คิด
ถึงครับพี่ ผมช่วงนี้อยากเดินเข้ามาแบบเรียกค่าหายใจร่วมกันอะไรเงี้ย
ไปชวนแจ็คกี้คุยโดนแทงเลยนะ
ใคร
เนี่ยเสื้อขาว
รับว่าใหญ่จริง
ไปชวนแจ็คกี้คุยตรงนู้นน่ะโดนกระซวกเลย
ไอ้วิลลี่ไปวิลลี่ไปพี่โน่เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนครับพี่
เจอกันน้องชายเจอกัน
ไอ้หมามันโดนไปละไอ้